อกหักเลยแหม
อกหักได้จั่งใด
บ่มีเขาครับ อกหักเท่านั้นตั่ว
บ่มีเขาก็ทำใจเท่านั้นแหล้ว
ว่า เว้ามันก็เว้าง่ายอยู่แหล้ว ทำใจได้บ่ง่ายเนาะ บ่มีเขาบ่ก็อยู่บ่ได้นะ คนขาดเขาบ่ได้เนาะ
เอ้า เว้าอยู่นี่มึงอยากได้เขา
อืม
โอ้ย มันบ่ยากเลยหรอกบด
หึ พอมีวิธีซั้นบ่
เออ
มันเฮ็ดจั่งใด บอกว่าดู เดี๋ยวว่าเฮ็ดแบบนำคุแนวเลย
เออ มันบ่ยากดอกลูก
อา
ขั้นแรกนั่นเซากินข้าวซะก่อน
เจ้ากินข้าว
เออ
อ้าว บ่ให้กินข้าวแล้วสิให้บ่กินหยัง
มึงก็กินยาหั่นตั่ว
จั่งสิได้เขาคืนมาติ ฮึ
มันจั่งสิมีเขาตั่ว มึงบ่เห็นงัวเห็นควายติ มันกินหญ้า มีเขาตั้งว่าสองอันพู้น
เนาะ เย้ย